สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับ Bell Warisara อีกครั้งนะคะ คือโบหลับอยู่นะคะ ทุกคนเราเลยจำเป็นที่จะต้องกระซิบนะคะ คือตอนนี้อยากจะกรี๊ดมากแต่ว่าทำได้เพียงแค่เสียงเท่านี้เพราะว่าวันนี้เรากำลังจะไปพัทยากันค่ะทุกคน ใน VLOG นี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวพัทยากับเรานะคะ ปีนี้ยังไม่ได้พาทุกคนไปไหนเลยนี่นะคะเราเลยจะพาทุกคนออกต่างจังหวัดไปเลยจ้าได้ยินเสียงปะวะฟังแบบ ค่ะตอนนั้นก็ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะตอนนี้จะสายแล้วค่ะ ไปทะเลนะคะเราก็จะต้องทาครีมกันแดดไปด้วยนะคะทุกคนคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆลิปที่เบลใช้วันนี้นะคะก็เป็นของ โรซี่นะคะคือจะบอกว่าใช้ทุกวันนะคะ ก็แดงแล้วแม่ดูดิเย้ทุกคนเราแต่งหน้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เสียงดังได้แล้วนะคะเพราะว่าเราหนีออกมาถ่ายข้างนอกคืองานไปเที่ยวครั้งนี้เนี่ยเบลห้ามดำแดดกลับมาเด็ดขาดเพราะว่ามีถ่ายงานต่อเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องหาตัวช่วยนะคะ นี่นะคะเจ้ากูต้าแม็กนะคะแล้วก็คอลลาเจน Q10 นะคะคือตัวเนี้ยคือถ้าใครเดินในเซเว่นเนี่ยก็คือจะเจอจะเห็นแล้วก็หมดเร็วมากนะคะเนี่ยน้องเป็นสารสกัดจากผลไม้ใดๆนะคะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวขึ้นแบบปุ๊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 บตัวนี้ให้ซึ่งเดี๋ยวก็กินตอนเช้าแล้วก็กินตอนเย็นนะคะโดบผิวไปก่อน ตัวคอลลาเจนตัวเนี้ยคือเม็ดมันแบบว่าจะเป็น เม็ดแบบนี้เหมือนเม็ดยาปกตินะคะที่ไม่ใช่แคปซูลใช่ซึ่งสำหรับเบลอะมันจะกินยากกว่าแคปซูลแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะแบบมันไม่บาดคอทุกคนเป็นซองแบบนี้นะคะซองใหญ่ๆแต่ว่าเวลาไปเที่ยวนะเบลก็จะพกแบบนี้ไปนะคะเพราะว่ามันสะดวกพกพาง่ายกว่านะคะก็ไปกันค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนไปเที่ยวพัทยากันนะคะ ก็ แว่นท็อปเจริญค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนแล้วนะคะวันนี้ทริปเรามีกัน4คนนะคะมี2มิ้น1อุ้มนะคะแล้วก็1เบลนะคะฝาก IG หน่อยค่ะ
MNTPYN นะคะ BXHK ค่ะ
ก็สามารถไปติดตามได้นะคะเพื่อนโสดมากค่ะ เย้แล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่
พัทยาค่ะ
พัทยาค่ะ เรากำลังจะไปพัทยาแล้วนะคะตอนนี้อยู่มอเตอร์เวย์นะคะครบแก๊งแล้ว
เรากำลังจะไปหาข้าวเช้ากินกัน
ไหนคนนี้ไม่ได้แจก IG แจก IG หน่อยค่ะ
ตรงนี้นะคะขึ้นให้ด้วย
เอาไอ้มิ้นท์เหรอโอเคโอเคขึ้นเธอคงเคยเห็นฉันผ่านผ่านตาให้รู้ว่าชอบเธอ
ตรงนี้ค่ะ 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 เบื่อ อ้าวอัดแล้วเหรอ หาทำวันนี้นะคะ หาทำมากๆ ใหญ่กว่าตัวอีก
นี่คือสิ่งที่เรายืมมานะคะ และนี่นะคะคือเบื้องหลัง ของความสวยงามนะคะ คือบอกเลยว่าตอนนี้คือไม่เห็นอะไรแต่ตอนตัดอ่ะก็จะรู้ว่าสภาพอ่ะแย่แค่ไหน คือเรื่องมีอยู่ว่าทุกคนคือไอเนี้ยมันกลิ้งเพราะว่าลมมันมาแล้วมันก็กลิ้งแบบกลิ้งไปไกลมากเลยแล้วนี่ก็วิ่งตามมันก็ไม่หยุดกลิ้งสักทีแล้วก็กลิ้งไปเรื่อยๆๆแล้วก็อันนี้ก็วิ่งตามไปเรื่อยๆๆแล้วก็มีคนยืนมองสนุกมากเลยค่ะ ตอนนี้พวกเราพอกันแล้วนะคะ ล้มเลิกแล้วนะคะแนะนำทุกคนที่มาเช่าของร้านชามนะคะ ทุกคนคือมาตอนเย็นๆดีกว่ามาตอนบ่ายโมง นะคะ ชามไม่ใช่เหรอชาม นี่นะคะเรากำลังจะไปที่พักนะคะ ซึ่งทริปนี้เราพักกันที่ Golden Tulip นะคะ ซึ่งเบลไปพักที่นี่บ่อยมากนะคะ ถึงแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะทุกคน ขออนุญาตไปดู GPS ก่อนนะคะ Hi เพื่อนๆ เราอาบน้ำกันแล้วนะคะ เพราะว่า
ไม่ไหวค่ะ
หลังจากตะกี้คือไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ
สุดยอดไปเลย
ไหนโชว์ลีลาในการฉีดหน่อย
โอ้ยหมอ
และนี่นะคะก็คือที่พักของเรานะคะ วิวของเราก็คือปราสาท สัจธรรมนะคะก็คือ
น่าจะเป็นวัดปะ
สัจธรรม
อ่ะเหรอว่าภาษาจะทำเหรอ
เออใช่ฝั่งนั้นน่ะสวรรค์
ฮะสวรรค์
ตรงนี้นรกฝั่งเดียว
อ้าวเหรอ
activity ต่อไปของพวกเรานะคะ นั่นก็คือ
ไปกินข้าวที่เค
เอาใหม่ activity ต่อไปของพวกเรานะคะ นั่นก็คือ
ไปกินข้าวที่เค
เราจะไปกินข้าวที่เค้กที่3นะคะ เราจะบรรยากาศเป็นยังไงพระอาทิตย์ตกทันไหมก็ รอกันดู
สวัสดี น้องน้ำจิ้มไก่ น้องน้ำจิ้มไก่
วุ่นวายอะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาเป็นบล็อกเกอร์ค่ะ ขโมยโทรศัพท์เพื่อนมาแอบดูกันนะคะว่าพวกมันทำอะไรกันอยู่
ผักเปียค่ะ
สวยๆปะ โอ้ยแสงตรงนี้ดีกว่า
ธรรมชาตินะคะ ไม่มีรองพื้นไม่มีใดๆ
อยากได้หน้าสดมากเลยอ่ะ
มีแค่ครีมกันแดดแล้วก็แป้ง แบบแป้งฝุ่นนะคะ
ธรรมชาติเหมือนกันนะคะทุกอย่างบนใบหน้าธรรมชาติหมด
ธรรมชาตินี้แหละค่ะ
ได้ทำบุญสวยชาติหน้าค่ะทำหน้าสวยชาตินี้นะคะทุกคนค่ะ
เย้และเรานะคะกำลังจะเดินทางไปกินข้าว ทุกคนสรุปเราเปลี่ยนแผนนะคะจากร้านเคฟนะคะเรามากินที่ร้าน Glass House นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่ารถจะชนแล้วจ้ะเอาไงดีเพราะว่าเคฟช่วงนี้คนเยอะมากคนวันนี้ก็คือสู้แดดมากนะคะ
จริงคือหน้าเป็นฝ้าก็ไม่ต้องถามหาว่ามาจากไหน
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็มีตัวช่วยนะคะก็คือกูต้าแม็กนั่นเองแล้วก็จะไม่ดำนะคะในทริปนี้
อันนี้ก็กินอันนี้กินเองจริงๆด้วย very good
ไม่ต้องถามนะคะว่าลมแรงแค่ไหน
อุ้ยน่ารัก
ย้อนแสงกุ๊กๆนะคะ ไม่เห็นอะไรเลย
ย้อนแสงย้อนแสง
และเราก็
มาดูปลาเข็มตก
ด้วยกันนะคะ
เพื่อนรัก
ไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วอะ
เอ๊ะ
กำลังจะ กลับคอนโดกันนะคะ
โรงแรม
ใช่ตามโรงแรมกันนะคะตอนนี้เราอิ่ม มาก
กันในค่าชุดนอน
เจอกันชุดนอน และตอนนี้นะคะ เราก็ <laughs> กระซิบทำไมวะ มาซื้อ เซเว่นนะคะ
กินเจลลี่ไหม
ซึ่ง ไม่เอา
เธอใส่แหวนไหม
ไม่ใส่ อะไรของอุ้มครับ
อะไรวะ อยากกินอ่ะ
ทุกคนนะคะแล้วตอนนี้เราก็กลับมาที่ห้องนะคะแล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยนะคะอยู่ใน สภาพของความสดของหน้านะคะสดดังปลาในตลาดเลยนะคะ ซึ่งก่อนนอนนะคะเราก็ต้อง กินเจ้าคอลลาเจนแล้วก็กูต้าแม็กซ์นะคะในการช่วยฟื้นฟูผิวก่อนนะคะ เนื่องจากวันนี้เนี่ยเราไปเจอแดดเจอฝุ่น ใครที่ต้องการที่จะ โดบผิวเร็วๆนะคะ ก็กินอย่างละ2เม็ดก่อนนอนไปเลยนะครับ นะคะ ค่ะทุกคนตะกี้เบลไปทำการ research มานะคะว่าเจ้าตัว วีด้าคอลลาเจน Q10 เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเนี่ยช่วยในเรื่องของ UV จากแสงแดดนะคะ แล้วก็การพักผ่อนไม่เพียงพอความเครียดนะคะ แล้วก็อายุที่มากขึ้นอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ว่าคอลลาเจนเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราดูเด็กลงแล้วก็อ่อนเยาว์ลงนะคะ ซึ่งมันช่วยในเรื่องของสิวด้วยนี่ คือเนี่ยในช่วงเป็นเมนเวลอะทิ้งรอยสิวไว้อยู่นะคะ พอกินเข้าไปเนี่ยมันก็จะจางลงเร็วกว่าปกติ ให้หน้าเราเนี่ยกลับมาใสเหมือนเดิมได้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะคะตะกี้ที่ไปเซเว่นก็คือหมดจ้าก็คือขายดีมากสำหรับใครที่อยากลองนะหาซื้อได้ง่ายมาก เราจะมาพูดถึงเจ้าตัวกูต้าแม็กซ์คือตัวนี้เนี่ยคือเบลว่าไม่เคยกินกูต้ามาก่อน คือจะกินแค่คอลลาเจนกับพวกอาหารเสริม แต่ว่าไม่เคยกินกูต้า เรียกง่ายๆก็คือเหมือนทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็สดใสขึ้นแบบตื่นเช้ามาแล้วก็มีออร่านะ ค่ะทุกคนเบลขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นมากินอาหารเช้ากันนะคะ เพราะว่าตอนนี้หิวมากแล้วสำหรับคืนนี้ฝันดีค่ะ ฮัลโหลค่ะทุกคนแล้วนี้นะคะคือเช้าวันที่2
วิน่าสดมาก เรากำลังจะไปกินข้าว
เดี๋ยวเราจะลงไปกิน breakfast นะคะ แล้วก็จะไปถ่ายชุด ว่ายน้ำกันนะคะ ไปกินข้าวกัน ก่อนเราจะลงไปกินข้าวนะคะ แล้วก็กินคอลลาเจนกับกูต้าแม็กซ์ก่อนนะคะเช้านี้เราจะกินอย่างละเม็ดไปนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้กินอย่างละ2เม็ดไปแล้ว
มัวแต่คนเยอะมากเลยไม่ได้
ทุกคนค่ะ
มัวแต่แบบ
มาเรื่อยๆหยิบอาหารอยู่แล้วก็เลยลืมถ่ายนะคะทุกคนคือไม่สามารถแพนกล้องไปที่ไหนได้เพราะว่ามันน่าเกลียดมากๆเพราะฉะนั้นขออนุญาตข้ามช็อต
กินน้ำเต้าหู้ไหม ไม่กิน
breakfast ไปนะคะ เจอกันตอนไป หาดกันเลยดีกว่า บ๊ายบาย
กูกลัวมันมีคนโยนแก้วลงมาข้างล่างนะ
บอกเลยนะคะว่า น่ากลัวมาก
สวยมาก โอ๊ย ลงทะเลในรอบหลาย
เอกสารอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มีกี่คนนะเราอ่ะ ก็ถึงคราวที่เราจะต้องกลับแล้วนะคะ กลับอย่าง
เป็นหนึ่งคืนที่เหนื่อยมากแต่สนุกเพราะได้อยู่กับเพื่อน
พูดดีว่ะ เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพแล้วก็ไปกินตีน้อยกันนะคะ
ตัวหมองมากเลย
ใช่ก็หอม
และเราก็กลับมาถึง
ถึงกรุงเทพแล้วค่ะ
กรุงเทพแล้วนะคะจะไปไหนกัน
ไปกินตีน้อย
เราจะไปไหนกัน เรากำลังจะไปกินตีน้อยนะคะ โหยหาบุฟเฟ่นะคะเจอกันตีน้อยค่ะ ทุกคนคะ เราเดจาวูเราลืมถ่ายตีน้อยตอนกินอยู่นะคะ ไม่เห็นไม่เห็น แล้วก็จะไม่ทันกล้องมาไหนเพราะว่ามันน่าเกลียดมาก เพราะฉะนั้นเจอกันที่บ้านค่ะทุกคน <laughs> เย้แล้วเราก็กลับมาที่ห้องแล้วนะคะทำการล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเหนื่อยมาก แล้วก็กินตีน้อยอิ่มมาก แต่ว่าลืมถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะทริปนี้สนุกมากแล้วก็เหนื่อยมาก แล้วก็ร้อนมากคือแบบ จะต้องพังแน่ๆ แต่ว่าดีนะคะที่เรามี ตัวช่วยนะคะ นั่นก็คือคอลลาเจนแล้วก็กูต้าแม็กซ์นะคะก็หาซื้อได้ที่เซเว่นนะทุกคนมันหาซื้อง่ายมากๆ มีทั้งซองเล็กแล้วก็ซองใหญ่เลยนะคะโอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจนจบคลิปนะคะ ถึงแม้ว่าคลิปนี้มันจะไม่ได้มีอะไรเลย
<laughs> จริง
ก็คือแบบว่าเป็น
คือ ลืมบ้างอัดบ้างลืมบ้างอัดบ้างแต่ว่าก็มาจบถึงตอนนี้นะคะ
ใช่นะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ ถ้าใครชอบแล้วก็อยากให้พาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้แบบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันรอบหน้าค่ะ